สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ดวงจะเป็นอย่างไรรับชมคลิปนี้ให้จบกดแชร์กดติดตามกันด้วย แฮงแมน อัศวินเหรียญ The Strength ความหมายโดยรวมถือว่าสำเร็จ ชนะสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนตามเป้า แต่บางครั้งเราอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่าใจดีสู้เสือ หรือบางครั้งมันจะมีความอึดอัดอยู่ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่เสีย แฮงแมนคือสัญลักษณ์ของการรอคอย อึดอัด ติดขัด ล่าช้า อดทนรอคอยเวลาและโอกาส ขอเก็บเกี่ยวความรู้ ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ขอรอดูสถานการณ์ ขอประเมินสถานการณ์ มันเป็นสัญลักษณ์ของการไม่พร้อมนะ มันเลยรู้สึกว่ารออย่างมีความหวัง แต่ก็รอแบบว่ารอให้ตัวเองพร้อม อัศวินเหรียญก็เหมือนกันเห็นไหม รอค่ะ มองมีเป้าหมาย มีคำตอบที่ชัดเจนว่าต้องการอะไร อยากไปไหน อยากทำอะไร แต่ม้ายืนนิ่งค่ะ ยังไม่ก้าวขา ก็รอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการวางแผนเป็นสิ่งที่ดี การเตรียมตัวเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดี เมื่อคุณใจสู้ เมื่อคุณพร้อม คุณจะทำได้ ลงมือทำด้วยใจสู้ ต่อให้กล้ากล้ากลัวกลัวก็เถอะ ไพ่สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ผู้หญิงใส่ชุดคลุมสีขาวคือใจสู้ ใจโอบอ้อมอารี ใจดีสู้เสือ มีโอกาสสำเร็จ สติปัญญาความรู้ความสามารถ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวคนราศีสิงห์นะ เอาชนะสิงโตด้วยมือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้อึดอัดอะไร ไม่พร้อมก็รอก่อน ไม่พร้อมก็ประเมินสถานการณ์ก่อน ไม่พร้อมก็เตรียมตัวก่อน เมื่อลุยแล้วสำเร็จค่ะ แต่ไม่ง่ายไง ก็บอกแล้ว สิงโตคือปัญหาคืออุปสรรค แต่เราทำได้ เราเอาอยู่ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อม จะลาออกจากงานหางานก่อน จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ จะทำอะไร วางแผนก่อน เดือนนี้เป็นเดือนของการวางแผน การเริ่มต้นโปรเจกต์ การทำอะไรที่ เอาให้พร้อมจริงๆแล้วค่อยลุย มีปัญหากับใครกลับมาคุยกัน มีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจ มีเกณฑ์ได้พูดคุย รวมไปถึงความรัก ความรักสำหรับคนที่ยังครึ่งๆกลางๆค้างคาเลิกไม่เลิกจบไม่จบจะได้เคลียร์กัน อึดอัดมานานจะได้เคลียร์ใจสะสาง บางคู่ อาจจะได้กลับมาคืนดีกัน บางคู่แยกกันอยู่คุยได้ปรับความเข้าใจได้ บางคู่เลิกกันไปแล้วนะ แต่กลับมาดีกัน เพราะว่าไปไม่รอด ไม่มีใครดีเท่าเรา ไม่มีใครดีเท่าคุณ คุณจงภูมิใจนะ ปากร้ายแต่ใจดี เก่ง ฉลาด เป็นผู้นำ นี่คือคนราศีสิงห์ สำหรับคนโสด ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็ดูๆกันไปก่อนนะ จะเจ้าชู้ จะหลายใจ จะอะไรยังไง รับได้หมด คนเรามันแพ้ภัยความดีนะ เพราะฉะนั้นทำดีเข้าไว้เถอะ ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธไมตรี ดูกันไปไม่รีบนะ คนโสดอาจารย์มองว่าเปิดโอกาสได้ แต่ถ้าใครมันเสมอต้นเสมอปลายเราดูไปก่อนไม่ต้องรีบ เพราะว่าใครที่รีบอะเราเองจะรู้สึกอึดอัด เหมือนเราเป็นเจ้าป่าจะต้องให้ใครมาสั่งมาบงการมาจู้จี้ไม่ชอบ ถ้าฉันจะตกลงเดี๋ยวฉันจะตกลงเองรอไปก่อนค่ะ ถ้าเธอกล้าเข้ามาฉันก็พร้อมเปิดใจจบแค่นั้น โชคลาภเด่นนะ ไพ่การเงินอัศวินเหรียญนะในมือถือเหรียญนะ โชคลาภโดดเด่น สัตว์สี่เท้าให้โชคให้ลาภ ยานพาหนะสี่ล้อให้โชคให้ลาภ สีดำสีน้ำตาลได้นะ เลขเด่นเลขมงคลคือ1 2 8 ซื้อหวยได้ เงินเก่าๆลูกหนี้มีโอกาสชำระนะ แต่บางคนเลื่อนนะ มันไม่โกงหรอก แต่ตอนนี้มันไม่มี อาจจะเลื่อนไปก่อนก็ได้ช่วงนี้นะคะ ใครมีโปรเจกต์มีแผนจะลงทุน วางแผนให้รอบคอบ ลงทุนได้ทำได้นะคะ โดยรวมการเงินไม่ค่อยห่วงนะ แต่บางอย่างอ่ะเธออย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่างเดียว เตือนตรงๆ ทำไมต้องไม่ให้หวังน้ำบ่อหน้า เอาก็เกิดมันเลื่อนล่ะ เธอจะเอาตังค์ไหนจ่าย เธอต้องมีแผนสำรอง ถ้าเธอรู้สึกว่า เอ้า มันจะมาโน่นนี่นั่น แล้วมันเลื่อนนัดเธออ่ะ เธอจะรอเงินจากตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเตือนเรื่องของอย่าหวังน้ำบ่อหน้า ส่วนเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ 1 กระดูกสันหลัง จะก้มจะเงยจะทำอะไรช่วงนี้ให้ระวัง จุกเสียดแน่นหัวใจ แน่นหน้าอกต้องระวัง กับคนที่มีโรคประจำตัวนะ 1 ปัญหาที่เกี่ยวกับความดันโลหิต 2 โรคเบาหวาน แล้วช่วงนี้มันเหมือนความดันมันไม่ค่อยดีอะ เหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหรือยังไงก็ดูดีๆด้วยนะ คนที่นับถือแขก ไหว้พระแม่อุมาเทวี พระแม่อุมาเทวีเธอแคปหน้าจอไว้แล้วไปหาคนในรูปนี้ให้เจอ บูชาท่านแล้วจะชนะจะสำเร็จ หรือเจ้าพ่อเสือดีมาก สำหรับวัตถุมงคลของอาจารย์ อาจารย์แนะนำเสริมโชคลาภนิดนึง แล้วไพ่พระอุปคุตเนี่ยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายคุณไสยมนต์ดำ พระศิวลีเน้นโดดเด่นโชคลาภ พระสังกัจจายกินดีอยู่ดีมีความสุขนะ239 บาท อาจารย์ปลุกเสกแล้ว แล้วจัดส่งให้ฟรีด้วย แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วยอะ จบจบ สนใจแคปหน้าจอแล้วพิมพ์ส่งมา 239 บาทรับค่ะ โอนเงินแล้ว ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ งดเว้นการทานเนื้อสัตว์ใหญ่ ช่วงนี้จะช่วยเสริมบุญเสริมบารมีเนอะ ดูดวงไพ่ยิปซีเริ่มต้น1คำถาม 39 บาท ทักแชทมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ